กองทัพสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติร่วมเป็นส่วนหนึ่งของก้าวแรกบนเส้นทางดนตรีและความฝันของศิลปินรุ่นใหม่ ในงานแถลงข่าวเปิดค่ายเพลง Mun Lap Media Entertainment ซึ่งมีคุณมนทิชาเจี้ยวชาญหรือขนมเป็นผู้บริหารค่าย โดยได้เปิดตัวศิลปินวง Rocketeer เจ้าของซิงเกิลคืนนี้พี่โสด และอาร์มี่แม็กซิมศิลปินหน้าใหม่ที่อยู่ระหว่างการเตรียมผลงานซิงเกิลแรก วง Rocketeer ประกอบด้วยบอสร้องนำ เบียร์มือกีตาร์ ทีเด็ดมือเบส และ CK มือกลอง บรรยากาศการแถลงข่าวเป็นไปอย่างคึกคัก รวมศิลปินยุค 90 ลูกทุ่งดาวรุ่ง และอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง พร้อมได้บก.ตุลอินเตอร์ ประธานสื่อมวลชนอิสระประเทศไทย วางแผนงานประชาสัมพันธ์ พร้อมเชิญชวนแฟนเพลงร่วมสนุกผ่าน TikTok เต้นเล่นรีวิวซิงเกิลคืนนี้พี่โสด ติดแฮชแท็กคืนนี้พี่โสดหรือ Rocketeer ลุ้นรับรางวัลของมากมายจากทางค่าย